ปิดล้อมจับแรงงานต่างด้าว ห้าสิบเอ็ด ชีวิตชาวกัมพูชา เมียนมาซ่อนตัวกลางไร่อ้อยพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดสระแก้วลอบเข้าไทยผ่านช่องทางธรรมชาติหวังหางานทำ เมื่อเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าว รายงานว่าเจ้าหน้าที่กองกำลังบูรพาร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสอง ได้สนธิ กำลังเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่แนวชายแดนด้านอำเภอโคกูสูงจังหวัดสระแก้วหลังได้รับรายงานจากสายข่าวในพื้นที่ว่าจะมีกลุ่มแรงงานต่างด้าวลักลอบข้ามแดนเข้ามาเป็นจำนวนมาก ระหว่างการปฏิบัติเจ้าหน้าที่ได้ใช้โดรนเทอร์มอนติดกล้องถ่ายภาพความร้อนบินลาดตระเวนตรวจสอบเส้นทางตามแนวป่า และพื้นที่การเกษตรจนกระทั่งตรวจพบกลุ่มบุคคลจำนวนหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านอ่างศิลาตำบลโนนหมากมุ่นจึงกระจายกำลังเข้าปิดล้อมและควบคุมพื้นที่อย่างรัดกุม ผลการตรวจสอบสามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวได้ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คนแบ่งเป็นชาวกัมพูชา สี่สิบสี่ คน ชาย ยี่สิบหก คนหญิง สิบแปด คน และชาวเมียนมา เจ็ด คน ชาย สี่ คนหญิง สาม คน โดยทั้งหมดไม่มีเอกสารการเดินทางหรือหลักฐานการอนุญาตเข้ามาในราชอาณาจักรแต่อย่างใด จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ถูกจับกุมให้การตรงกันว่าได้ลักลอบเดินทางเข้ามาจากฝั่งประเทศกัมพูชาผ่านช่องทางธรรมชาติที่ไร้การควบคุม โดยมีนายหน้าและผู้นำพาชาวกัมพูชาพาเดินเท้าเข้ามาในฝั่งไทยจุดหมายปลายทางคือพื้นที่ชั้นในของประเทศเพื่อหางานทำ โดยเฉพาะในภาคก่อสร้างและโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งมีการลักลอบรับแรงงานผิดกฎหมายอยู่เป็นประจำ เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย พร้อมทั้งชี้แจงสิทธิขั้นพื้นฐานก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโคกสูง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและจะมีการผลักดันกลับประเทศต้นทางภายหลังจากกระบวนการสอบสวนเสร็จสิ้น ทั้งนี้จังหวัดสระแก้วถือเป็นหนึ่งในเส้นทางสำคัญที่แรงงานต่างด้าวจากกัมพูชา และเมียนมาใช้ในการลักลอบเข้าเมือง เนื่องจากมีแนวชายแดนยาวกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร และมีช่องทางธรรมชาติจำนวนมากทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะในช่วงที่ภาคอุตสาหกรรม และการเกษตรของไทยยังคงมีความต้องการแรงงานสูง เจ้าหน้าที่เผยว่าการจับกุมครั้งนี้ถือเป็นคดีใหญ่ และเป็นการตัดตอนเครือข่ายลักลอบขนแรงงานต่างด้าวได้อีกครั้ง ซึ่งจะมีการขยายผลเพื่อติดตามหาตัวผู้นำพา และนายหน้าที่อยู่เบื้องหลังการลักลอบข้ามแดนต่อไป